ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by TW นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนมันจะเป็นแลกเปลี่ยนเงินนะครับนะในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ กิจกรรมผู้ก่อตั้งนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมนะบางคนก็อาจจะยังหลงทางอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจใน กิจกรรมนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาพูดให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกด้วยนะครับว่านักเตะที่สามารถเอาไปต่อในภาค FC Mobile มันจะเป็นในแบบไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมนะ ครับ นักเตะที่สามารถได้ไปต่อนะครับผมนะจะเป็นนักเตะที่ เป็นกรอบสีเขียวแล้วก็มีปีกนะครับผมนะกรอบสีเขียวแล้วก็มีปีกนะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ครับกรอบแบบนี้นะครับสามารถได้ไปต่อนะครับสำหรับภาค FC Mobile นะครับผมนะส่วนกรอบธรรมดานะครับจะเป็นกรอบเขียวแบบนี้นะครับผมนะ นี่แบบนี้คือไม่สามารถไปต่อนะครับผมนะ ก็คือสิ้นสุดแค่ ภาค FIFA Mobile นะครับผมนะไม่สามารถไปต่อได้นะครับผมนะอีกตัวหนึ่งที่สามารถไปได้นะครับผมนะก็จะเป็น ตัวพวกนี้เลยนะครับผมนะนี่ กรอบแบบนี้นะครับผมนะที่สามารถไปต่อได้นะครับผมนะอย่าหลงทางนะครับผมนะสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมนะ ส่วนใหญ่นะครับนักเตะที่สามารถได้ไปต่อนะครับจะขายไม่ได้นะครับผมนะส่วนนักเตะที่ ธรรมดาทั่วไปนะครับผมนะจะขายได้นะครับผมนะ โอเค หน้ากิจกรรมก็ปกติครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับส่วนหน้า เป็นผู้ก่อตั้งนะครับตอนนี้ก็มีผู้เล่นทั้งหมด 30 ล้านรายนะครับแล้วนะครับที่เข้ามา ยืนยันตัวตนนะครับผมนะก็ต้องรอดูอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามันจะรีเป็น 40 ล้านรายหรือเปล่าหรือ 50 ล้านรายหรือเปล่านะก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมนะว่าจะมีผู้เล่นถึงหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมว่ามันระยะเวลาอีกหลายวันนะครับ อาจจะถึงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเราอาจจะได้นักเตะ ตัวฟรีนะครับ OVR 114 ตัวนี้นะ แต่ถ้าไปต่อในภาค FC Mobile มันก็จะลด OVR ลงนะครับผมนะ ก็ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับหน้ากิจกรรม พวกแมตช์พวกอะไรพวกนี้ก็ต้องรอนะครับรอ น่าจะประมาณอีก2วันนะครับผมนะ ดูตามเวลาระยะเวลารีได้เลยนะครับผมนะ แมตช์ตรงนี้ก็บางคนก็ยังงงอยู่นะครับนะแมตช์ตรงนี้มันจะแจกปลอกแขนนะครับผมนะก็คือ ตามระยะเวลาครับอีก23วันนะครับผมนะนับจากวันนี้นะครับผมนะถ้าเล่น แมตช์ตรงนี้จบนะครับผมนะเราจะได้ปลอกแขนคนละ1ปลอกแขนนะครับผมนะเพื่อไป แลกเปลี่ยนนะครับผมนะเป็นการเปลี่ยนผ่านนักเตะนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับผมนะให้เราเลือกนะครับผมนะ3คน3ตำแหน่งนะครับผมนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าการเซ็นสัญญาปริศนานะครับก็ เผยออกมาแล้วนะครับเป็นนักเตะ OVR 113นะครับผมนะก็นั่นแหละเป็นตำแหน่ง GK นะครับปีเตอร์เช็คนะครับผมนะ ก็รอรับกันได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็อีก อันนึงนะครับเป็น ในร้านค้านะครับก็กดไปที่ร้านอีเวนต์นะครับคู่แข่งดิวิชั่นนะครับ หน้าตรงนี้นะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าที่ ใน Twitter นะครับที่เขาโพสต์ออกมาก็คือมันจะรีวันที่31หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมก็ ดูไม่ได้ละเอียดนะครับแต่ว่าเขาโพสต์มาว่าอาจจะรีในวันที่31นะครับก็ต้องรอดูมีพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้แลกก็เก็บแต้มไว้แลกก็ได้นะครับ ตอนนี้แต้มผมก็อยู่ที่ 4,000 แต้มนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถแลกได้ครับ OVR 113 นะครับผมนะแต่ก็ รอดูดีกว่านะครับว่ามันจะรีไหมถ้ามันรีก็ ไม่แน่นะครับ 4,000 แต้มอาจจะเป็น OVR 114 นะครับผมนะ อย่างถ้วยรางวัล3ถ้วยนี่ก็อาจจะเป็น OVR 116 นะครับผมนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมนะ ในวันที่31นะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแลกนักเตะนะครับผมนะ ก็มีนักเตะที่ผมขาย ได้ไปนะครับผมวันนี้แล้วก็มีนักเตะ OVR 110นะครับที่เราจะเอาไปแลกเงินนะครับผมนะ นี่เลยครับซื้อมาทั้งหมด10ตัวนะครับผมนะ เอาไปแลกยังไงเราก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่ครับ กดแลกรัวๆไปเลยนะครับ ซื้อมาตัวละ10 ล้าน4แสนนะครับผมนะมาแลกได้ตัวละ11ล้านมันก็ มีกำไรนะผมนะ ที่แน่ๆก็คงจะ ได้ตัวละ11ล้านทั้งหมดเลยแหละ ก็กดแลกไปรัวๆเลยนะครับผมนะ นี่ก็เป็นวิธีหาเงินอีกหนึ่งวิธีนะครับผมนะ ใครที่ อยากจะเสริมทีม ในช่วงเวลาก่อนรีภาคนะครับผมนะก็ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะส่วน ตรงนี้ก็ เอาเป็นว่าเรายังไม่แลกดีกว่านะครับผมนะ เพราะสุ่มไปครั้งที่แล้วก็เกลือนะครับผมนะยังไม่ได้นักเตะที่สามารถไปต่อได้เลยสักหนึ่งคนเลยนะครับผมนะ ก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะมาแลกตรงนี้หรือเปล่านะครับผมนะก็คือเอานักเตะ OVR 117 นะครับที่ซื้อขายได้นะ แล้วก็เอาแต้มส่อหานักเตะ 1,500 แต้มแล้วก็มาแลกตรงนี้ ก็มีโอกาสได้นักเตะที่ไปต่อนะครับผมนะก็ น่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับนะน่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูนะครับใกล้ๆแบบ ระยะเวลาก่อนรีภาคนะครับผมนะ ว่าอาจจะมาแลกก็ได้นะครับผมต้องรอติดตามชมกันอีกทีนะครับผมนะ พี่ๆน้องท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็ตอนนี้ผู้ติดตามของเรานะครับใกล้จะครบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับผมนะถ้าครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลกันนะครับเป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะครับผมนะ พี่ๆน้องๆที่เป็นผู้โชคดีสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรกันได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนักเตะหรือเบอร์นักเตะนะครับผมนะส่วนกติกานะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมนะครับไต่แรงนะครับก่อนในช่วงระยะก่อนรีแรงนะครับผมนะก็ได้ อัดคลิปไว้นะครับผมนะเดี๋ยวเชิญพี่ๆน้องไปรับชมกันเลยนะครับผม ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับผมนะ มาดูกันว่า เราจะเจอทีมแบบไหนนะครับผมนะ โอเคเราก็เจอทีมที่แรงเยอะกว่านะครับ OVR ก็น้อยกว่าเราหน่อยหนึ่งนะครับผมนะมาดูกันเลยว่าเราจะ สู้ได้หรือเปล่านะครับผมนะ
Ao vivo, começamos mais uma transmissão, tabelando contigo, ligado na EA Sports.
มาดูแผนของเรานะครับเป็น 4-3-3 Attack นะครับผมนะ
Esperamos um grande jogo.
มาดู
Eu sou Gustavo Villani, para os comentários do jogo, Caio Ribeiro.
ของคู่ต่อสู้นะครับจะ เป็น 4-2-4 นะครับผมนะ มาดูกันเลยนะครับนะ
Tem narração do Gustavo Villani, opa, sou eu e o Caio Ribeiro nos comentários.
ว่า จะ เป็นยังไงนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จะ เรียวๆเลยนะครับผมนะ
Fica aqui com a gente que é diversão garantida.
ก็จะไม่มีการตัดต่อนะครับผมนะ
A expectativa é sempre de um grande jogo e eu espero que as equipes entrem motivadas.
มาดูครับ ผมนะ โอเคครับอยู่ที่เฟียสครับเฟียสเสียบอลนะครับ เอ้ายังได้อยู่ครับจ่ายไปที่เน็ตเวทครับเน็ตเวทยังไงครับ
Nedved passa de passagem.
เน็ตเวทครับไปแล้ว เรียบร้อยยังไงครับ
Quero ver, é para fazer.
โอ้โหไม่ได้ครับผมนะติดครับผม มาแล้วครับ เอาโอเคครับเรา
Leu bem a jogada, antecipou o passe.
เอาเสียบอลนะครับผม
Karim Benzema.
มาดูครับ เอาเราแยกได้นะครับผมนะจ่ายไปที่เบนาโดครับเบนาโดไปที่ลิวันโดครับลิวันโดไปที่เฟียสโอ้โหเสียบอลครับ
Frank Lampard. Rivaldo. Bom corte, leu bem o lance.
โอ้เน็ตเวทแย่งได้ครับเน็ตเวทยังไงครับเน็ตเวท
Nedved.
ชิงโดยส้นไปแล้วครับแล้วก็ ยังไงครับ จุดโทษ
Penalidade máxima!
เรียบร้อยครับเราได้จุดโทษครับผม
Jogo empatado!
อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับลิวันโดครับ
Ih, é para fazer! Vem pra bola e o gol!
ขึ้นนำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากลิวันโดนะ
Pênalti convertido.
Olha A força dessa bola, Vilani. Batida seca, uma bomba pro gol.
ก็ถือว่า เป็น
É o que a gente chama de pegar na veia.
โอกาสที่ ดีนะครับที่เราได้จุดโทษก่อนนะครับผมนะ เราก็ขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาดู
Eu confirmo o placar 1-0.
จังหวะ ของคู่ต่อสู้กันนะครับผมนะ จังหวะสวนกลับของคู่ต่อสู้ครับผม เอาเราแย่งได้โอ้
Rouba legal, só a bola.
โห ยังไงครับคู่ ต่อสู้
Benzema, é só fazer.
โอ เคครับผมนาซาปัดออกข้างไปนะครับ
Bola sai, escanteio.
มาดูจังหวะเตะมุมของคู่ต่อสู้ครับแล้วก็กดเคลียร์ย้ำๆไปครับผม
Não conseguiu afastar, segue o lance.
จ่ายไปที่ ฟิลิปลามครับผม เลี้ยงไปครับคืนมาให้
Rivaldo.
แล้วก็ส่งไปให้ฟิลิปลามเหมือนเดิมครับ แล้วก็ได้ฟาวล์นะครับผมนะ
Falta nele.
เป็นลูกฟรีคิกครับผม ฟรีคิกระยะไกลนะครับผมนะก็ ส่งมาให้ป็อกบาครับ
Pogba.
ป็อกบา ไปให้เฟียสครับแล้วก็ให้ริวาโดครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ2-0ครับผมนะ
Wirtz pega nela. Para fazer!
โอ้โห สวยงามครับ
São 2 de vantagem agora no placar.
30 นาทีนะครับเราก็ขึ้นนำนะครับ2-0 แล้วนะครับผมนะ
Linda jogada individual, ganhou o campo, invadiu e marcou. Liso, rápido, passaram o sabonete no menino, Caio.
ก็มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะเป็น คู่ต่อสู้นะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับผมนะใน
Conduziu com categoria e aí teve tranquilidade para finalizar.
ช่วง สวนกลับนะครับผมนะ มาดูการบุกของคู่ต่อสู้นะครับโอเคครับ
Belo gol.
Bom corte, eles vinham com perigo.
เราได้บอล ไปที่แบร์นาโดแบร์นาโดไปที่ลิวันโดลิวันโดไปที่เนตเวดครับยังไงครับเนตเวดยาวๆครับชิงด้วยส้น
Cara a cara para fazer.
อย่าบอกนะเสียบอลโอ้โห
Bateu a carteira dele no último instante.
เสียบอลครับ เนตเวด
A defesa fica com a bola.
มาดูจังหวะสวนกลับครับผม มา แล้วครับคู่
A placa indica mais 2 minutos.
ต่อสู้ ยังไง
Atenção para voltar para o jogo.
โอ้โหเรียบร้อยลูกเลียด โอ้โห
E olha o gol. Gol!
ชาบี้อลอนโซ่ครับเรียบร้อยเลย
Falta um!
ตามมาแล้วนะครับ
Um gol para o empate!
1-2ครับผมนะ
Daí, apito final, acabou o primeiro tempo.
ก็จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามารับชมต่อกันในครึ่งที่2กันเลยนะครับผมนะ
Daqui a pouco tem mais bola rolando. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando.
โอเค ครับคู่ต่อสู้ เป็นฝ่ายเคลียร์ บอลครับ
E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí.
ก็ ต้องพยายามคุมกองหลังให้ดีนะครับอ้าวเสียฟาวล์นะครับผมนะ
O árbitro viu e deu falta.
เราก็ต้องปิดตัวหน้าไว้นะครับผมนะ โยนมานะครับลูกนี้
Benzema.
ยังไงครับ เอายิงเลยครับโอ้โห
Ponte sensacional do goleiro.
เป็นลูกเตะมุมของคู่ต่อสู้นะครับมาดูกันเลยครับกดเคลียร์ย้ำๆนะครับ กดเคลียร์ย้ำๆเอา
Pegou, vem rebote.
โอเคยังได้อยู่ครับ
Não quis saber, isolou.
ดีนะครับมันเคลียร์ออกไปได้นะครับผมนะจังหวะชุลมุนนะเมื่อกี้
Ele avança, tem apoio.
ยังไงครับคืนออกไปแล้วก็เปิดมาลูกนี้โอ้โหนาซาปัดได้นะครับผมนะ
Defesaça do goleiro.
เป็นจังหวะเตะมุมของคู่ต่อสู้อีกแล้วครับผมนะ
Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time.
มาดูจังหวะเตะมุมของคู่ต่อสู้กันนะครับผมนะ เปิดมาลูกนี้ยังไงครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตามตีเสมอได้นะครับ จากมัลดินี่นะครับผมนะ
Eles empatam o jogo!
เรียบร้อยเลยนะครับผมนะ
Olha aí o replay do lance.
มันค่อนข้าง
O gol começa com um belo cruzamento para a área.
ที่จะป้องกันยาก นะครับนะสำหรับลูกเตะมุม
O companheiro estava bem posicionado e não desperdiçou o lance de cabeça.
นะครับผมนะ โอเคครับก็เสมอกัน2ประตูต่อ2 ครับ
Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí.
มาดูกันต่อนะครับผมนะอยู่ที่คายวอลเกอร์ครับ
2 a 2, tudo igual de novo.
แล้วก็คืนหลังไปครับแล้วก็ไปที่ฟิลิปลามครับผมนะ แล้วก็ไปที่เนเวตครับเนเวต lane change มาที่ลิวัน
Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar.
โดครับเล วันโด lane change แล้วก็
Para desempatar, atenção!
บาโจยังไงครับ
Bom desarme na hora certa, afasta o perigo.
ไม่ ได้ครับผม มาดูลูกเตะมุมของเราบ้างนะครับผมนะ เราจะมงเข้าหรือเปล่าครับมาดูกันเลยโอ้โห มาทรงอย่างนี้ไม่เข้าแน่นอนนะครับผมนะ อ่ะจังหวะสวนกลับแล้วครับดึงลงดึงลง ดึงลงโอ้โหยกข้ามมาแล้วครับยังไง
Vai conduzindo para o ataque.
ตามได้ไหมตามได้ไหมเอา โอเคครับโอ้โหรอด
Passa pertinho, que perigo, que bomba!
ไปนะครับผมนะรอดไปอย่างหวุดหวิดนะครับผมนะ อ่ะ บอลอยู่ที่ฟิลิปลามครับผมนะ ฟิลิปลามจ่ายไปให้ป็อกบาครับป็อกบาไปที่เนตเวดครับผมนะเนตเวด
Pogba.
lane change ครับแล้วก็ม้วนกลับขึ้นมา
Rivaldo.
เอา เสียบอลครับผม
Corta e corta bem, boa leitura do lance.
จ่ายบอลพลาดนะครับผมนะ มาดูกันต่อนะครับผมนะนาทีที่82แล้วนะครับผม
Gullit com ela. Bernardo Silva. Ruud Gullit com ela.
เอาเราได้บอลอยู่นะครับไปที่แบร์นาโดครับ
Bernardo Silva.
แล้วก็ลิวันโดครับลิวันโด lane change ครับไปที่เนตเวด
Pavel Nedved.
เนตเวด lane change ครับโอ้โห2รอบ3รอบแล้วครับลิวันโดครับลิวันโดยังไงครับแล้วก็
Rivaldo. É só fazer!
อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห เจอท่าหลอกยิงเปิดทางนะครับผมนะเมื่อกี้
Quase estourando o relógio.
มาดูจังหวะภาพช้ากันนะ
No finalzinho para passar à frente no placar.
ครับนี่ครับโอ้โหหลอกยิงเปิดทางแล้วก็ ไซก้อยนะครับผมนะ
É aquela velha máxima do futebol, Vilani.
ก็ สามารถขึ้นนำได้นะ
O jogo só acaba quando termina.
ครับ 3-2แล้วนะครับผมนะ โอเคครับทดเวลา4 นาทีนะครับเอาฟิลิปลามได้บอลครับผมนะ
Sobe a placa, tem substituição. Não perca a conta. 3-2 no placar.
ยังไงครับยังไง เอาคู่ต่อสู้ได้บอลนะครับผมนะ มาแล้วครับ โล่งๆยังไงยกมาลูกนี้
Bernardo Silva recebe.
พ้นไหม
Antecipou muito bem, fez o corte.
โอเคครับ
Faz a falta.
ฟาวก่อนนะครับผมนะ เกมนี้เราก็น่าจะชนะนะครับผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ ก็สำหรับ EP นี้ประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆ ครับ
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they